สวัสดี
วันนี้เรามาทำอะไร
มากิน
กินอะไร
มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ
วันนี้จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี กับน้อง
ข้าวหอม
แฟมิลี
แฟมิลี่ซิ
่ เย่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 เผ็ดไหม
แต่
อ่ะ
กินให้ดู
ข้างหลังเราก็จะมีน้องช้างนะ โอ้ย พี่น้องไม่อยากพูดเลยพี่น้องนะครับ
อยากดูนะ
โอ้ โอ้ เผ็ดมากนะเนี่ย
เอาปอหกใจ
โอ้ สร้างเถอะเอาสิลุยอย่างเดียวเลยเอามา แข่งกันแข่งกัน
นะ
โอ้โห โอ้ โอ้ กินได้หรือเปล่า
นี่นะครับ
ไม่ค่อยเผ็ดนะ มันไม่ใช่เผ็ดระดับหนึ่ง โอ้มันไม่ใช่เผ็ดระดับ3ก็พอกินได้ใช่ไหมข้าวหอม
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวแสนคูณกินอ้อยข้างหลัง
ปากแดงนะ
โอ้ เผ็ดไหม อืม อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้โอ้พี่น้อง
ดูนะแม่
อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> คลิปนี้มาลองเฉยๆ
ดูแม่สิ
ถ้าคนดูเยอะเราก็ค่อยไปหาที่
อาแม่ อาแม่สินะ
ถ้าคนดูเยอะเราก็จะไปหาที่ดีๆถ่ายนะท่านผู้ชมคลิปนี้แค่มาชิมๆเฉยๆใช่ไหม แซ่บหลายพี่น้อง
ป้าเป็ด
แล้วมันก็เผ็ดอยู่ โอ้ เสียงดังมากเลย ใครทำอะไรเสียงดังจัง
แม่ไอ้ติดเลย
จัดการดิ
อาพี่บีเจอาตาดูอ่ะ
บอกดิว่าจะทำเสียงดัง ลุงถ่ายคลิปอยู่ โอ้อร่อยมากเลย ฝากกดไลค์หน่อย เอาเร็ว มัวแต่มองผู้บ่าว <laughs> หนูมองผู้บ่าวเลย
แม่มอง
เอาเร็วเดี๋ยวดูเขาหอมเลย เดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว เอา กินโชว์เลยลูกหมู ยัดเข้าไปลูก อิ่มแล้ว มาดูข้าวหอมต่อ
จะพูดหนูบอก
โอเคหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้
ยิบให้คือมาม่า
หนูปิดคลิปเป็นไหมเนี่ย
อะไรอย่างอะไร
น้องข้าวหอม ได้ไหมเอาอีก จัดไลฟ์ไปหน่อย
ยังไม่หมดงานแม่เลย
ต้องกินให้หมดเร็วๆ โอ้ หมดแล้ว
ไม่หมด
ยังไม่หมดอีก โอ้ยเอาเร็ว1 2โอ้ดูข้าวหอม อิ่มแล้วหรือยัง
ยังไม่เอ็ม
ยังไม่อิ่มยังไม่หมดนะฮะต้องกินให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย เผ็ดละ
หนูยังไม่เสร็จเลย
อ่ะ กินหมดละ
เดี๋ยวเพิ่ง ตาชัว
หนูรีบกินนี่ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยรีบกิน เห็นไหม
น้ำติดคอ
นี่เหลือนิดนึงเดี๋ยวพ่อตักให้มา เอา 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 โอ้ยัดเข้าไปลูก เอา โอเค
น้ำไม่หมดเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวเอาให้หมดเลยเอา โอเคปรบมือด้วยปรบมือตัวเองด้วยกินหมดแล้วเย
พอ้น้ำปู
พอแล้วพอแล้ว หมดแล้วลูกหมดแล้วโอเค
อย่าเพิ่ง น้ำปู
มันเผ็ดนั่นน่ะ
น้ำปูเฉย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะโอเคปิดคลิปให้แม่ FC หน่อย ถ้าชอบคลิปนี้
ลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้อง
น้องข้าวหอม
พระ น้องข้าวหอมกับพ่ออุ้ยด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ